ค่ะ ค่ะ ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทาง และสูตรดีๆของแอดบีนะ วันนี้แอดบีมีสูตรใหม่มานำเสนอนะคะ สูตรนี้นะคะ คือสูตรนี้จะเรียกว่า สอง ตัวบนบวก สอง หาร สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้คิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะคิดใหม่สดๆร้อนๆเลย และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจสูตรหนังสือ แอดบี เอาไปทำและคำนวณเองได้นะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ที่แอดไลน์ของแอดบีได้เลยนะ อยู่หน้าช่องนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้กันก่อนเลยนะ เราจะเอาสองตัวบนนี่นะคะ สองตัวบนนี้ ให้เอามาบวกสองแล้วก็หารด้วยสาม สูตรตัวนี้นะคะ สูตรตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเลยดีกว่านะ ก็คือเอา เจ็ด สาม บวก สอง หาร สาม นะคะ เจ็ด วันนี้จะไปกันช้าๆนะคะ ถ้าใครรีบก็ค่อยมาดูย้อนหลังได้นะคะ เจ็ด เจ็ด สาม บวกสอง หารสาม เท่ากับ สอง ห้า นะคะ เด่นคืนนี้นะคะ เด่น เด่นนะคะ สอง แล้วก็ ห้า นะคะ เด่น สอง ห้า นะคะ วิน ถ้าวินก็ให้นับไปเลยนะคะ วิน นับไปเลย วิน หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด มาจากไหน มาจากตัวนี้นะคะ เพราะว่า แอดบี ชอบ ห้า ก็เลยต้องวิน หก เจ็ด แปด แต่ถ้าใครชอบ สอง ตัวนี้ ให้วินไป สาม สี่ ห้า นะคะ วินตามนี้เลยนะคะทุกคนนะ ตัวนี้นะ ใครรีบก็ค่อยดูได้นะคะ แล้วก็ตัวเจาะเจาะให้เป็น ห้าสาม แล้วก็ ห้าเจ็ด นะคะ ห้าหก ลูด ห้า นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะ สูตรของเรานะคะ คือตัวนี้นะ สูตรของเรา ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์ vip เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เอา สี่ เก้า ไปทำสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ สี่ เก้า บวก สอง หารเปอร์เซ็นต์สามนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็คือ สี่ เก้า บวก สอง หาร สาม เท่ากับ หนึ่ง เจ็ด นะคะ เด่น หนึ่ง เจ็ด วิน สอง สาม สี่ นะคะ ตามนี้เลยนะ อย่าลืมนะ ชอบตัวไหนชอบเจ็ด ให้วินไป แปด เก้า ศูนย์ แต่ชอบหนึ่งให้วินไป สอง สาม สี่ นะคะ สูตรตามนี้เลยนะ ตัวเจาะเจาะให้เป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะคะ รูด หนึ่ง นะคะ เจาะเลข เจ็ด สาม สอง เลขสามตัวตามนี้นะคะ เลขสามตัว เดี๋ยวนี้จะพิมพ์ไม่ค่อยได้นะ พิมพ์แล้วมันปวดนิ้วมือนะคะ พิมพ์แล้วปวดนิ้วมือ ก็เลยต้องใช้เป็นเขียนนะคะ ขอโทษอภัยด้วยก่อนทุกคนนะคะ ต่อมาสูตรดาวโจนส์สตาร์ใช้สูตรเดิมของเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะลองทำสูตรเดียวนี้ให้เป็นหลายๆหุ้น จะทำเป็นสูตรรอบโลกนะคะ เราไม่ต้องไปใช้อะไรมาก ถ้าทำสูตรเดียวให้แก้เอานะคะ นะคะ เอานี่นะคะ ห้าสาม ห้า สาม บวก สอง หาร สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ตามนี้ด้วยจ้ะ ห้าสาม บวก สอง หาร สาม เท่ากับ นะคะ ห้าสาม แล้วก็บวก สอง หาร สาม เท่ากับ หนึ่ง แปด สาม ให้เอา เอา แปด กับ สาม นะคะ เพราะว่ามันเป็น หนึ่ง แปดจุดสาม ให้เราเอาแค่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เพราะมันใกล้จุดไง ใกล้จุด เด่น แปด สาม วิน สี่ ห้า หก นะคะ ที่วิน สี่ ห้า หก เพราะแอดบีชอบเลขสามนะคะ ใครชอบเลขไหนวินเลขนั้นกันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวเจาะเจาะให้เป็นสามหกนะคะ สามห้า แล้วก็สามสี่นะคะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ สูตรนี้เป็นสูตรปังๆนะคะ หรือใครอยากเรียนคอร์สเรานะ ไม่ต้องไปเรียนแบบแบบให้มันยุ่งยาก ให้อ่านแค่เข้าใจในราคาถูกๆนะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ